คลิปแกงอ่อมเป็นเหตุแม่ใหญ่อันก็ปีรูปบนนั่นแหละหม้อแกงมาเฮ้อเจ้าคอบว่า อันนี้คือขวดอะหยาขวดปลาล่านางมาถึงบ้านเลยค่ะวันนี้
Ja, det var jo en gammel nogen, konfirmand.
ไม่ได้เจอกันนานละ โอ้ I make salad for you เลย
Vil du have lidt at spise?
She can take home. I can I can have
Og du kan også tage det med hjem.
salad. You not eat salad long time. Hi, how are you?
Mm, okay.
<laughs> Yeah. I make salad for you. You can take home if you not eat here. You know that one.
Sweet. Oh, sorry.
It's okay.
Ja, eller no, men det ser meget delicious ud.
What you call นะ Jacob?
Mm, hi.
Long time no see.
Yeah. Yes, it is.
Yeah, yeah.
You look so good.
Thank you. I just come back from gym now.
Strong. Yeah, I saw that.
Yeah, you go gym?
I I also started, just started now when I have time.
Okay. I also start today.
Yeah.
<laughs> I tell Jacob have to do
Yeah.
because we stay home make me I'm sick.
Yeah, I know.
Yeah.
But uh, you are now, you know that it's vitamin D, you know, yeah, that's good.
Yeah. Yeah. And then
I was a bit afraid of what it could be.
yeah.
So that's good.
นางชอบกินส้มตำนางมาโตยพอขวดป่าห้า <laughs> นางบอกว่าอันนี้คือขวดหยาสมศรีใส่หยาลงไปฟองอะหยังอะหยังเอ๊ะเนาะสมศรีคลิปมีแต่ภาษาเหนือกับภาษาไทยแต่ไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษ เดี๋ยวถ้าวันไหนจะครอบว่างก็จะใส่ภาษาอังกฤษนะคะ พอดีนางมาก็เลยนางได้กินส้มตำมาเมินแล้วเนาะสมศรีก็เลยมีหัวอันอย่างก็ได้กระหลำปม อยู่หัวหนึ่งก็เลยทำส้มตำให้นางเลยเจ้า ส้มตำแบบง่ายๆเนาะสมศรีก็เคี่ยวน้ำตาลกับชูรสน้ำแล้วก็น้ำขามเจ้าใส่ให้นาง แล้วก็หั่นพริกใส่ลงไปนิดนึงทำส้มตำไทยอ่ะ แต่ว่าไม่มีกุ้งแห้ง สมศรีก็เลยใส่แค่นี้นะคะ เอาเต่าที่มีก็แล้วกัน ก็เลยใส่ปลาร้าลงไปนิดนึงเจ้า นางมาพอปลาร้าก็เลยเอาปลาร้าใส่ให้นางไปเลยค่ะ ให้นางจิ้มพอ
I really like. Er det, er det, um,
I not put too much chili because I think hot.
yeah, it's it's really nice.
Mm.
Is this uh, kohlrabi?
Yeah, kohlrabi. Because I don't like uh, mango green one because sometimes he not what what I can say he soft อ่ะไม่อร่อย
Nej.
for me and very expensive. I make kohlrabi
Yeah, yeah.
more better and you see fresh one and nice to eat.
Mm. I saw you did one also with uh, pomelo. Hedder den pomelo?
A big lemon, big, big lemon.
Where big
Pomelo.
Yeah.
Yeah, you did uh, like
I put another chili.
uh,
I not put not I put another chili.
mm,
But you make with the, that big
Mm.
yellow one.
Mm.
I, s- I saw on the uh, on your video.
Yeah, I just put uh fish sauce same Louis ask you
Mm?
Mm. That uh, ปลาร้า
and เออปลาร้า
Ah.
That one I also put little bit.
Den der har, den som du viste mig sådan et billede af,
You can take a little bit อ่ะ
det er ปลาร้า Den er meget,
You can take a little bit.
den er meget fermenteret.
จาขอบ he don't like. You smell ปลาร้าไหม
Yes.
เจ้าของพี่ don't like fish sauce another
Oh. Mm.
ปลาร้า
I really like.
You don't like
Men altså, det er jo sådan et, øh, det er jo sådan en, øh, altså man skal jo se det som sådan en ingrediens, men for mig så træder den bare fuldstændig frem.
เจ้าของไม่ชอบ กิน ไม่ลุยเหรอ ฮะ
<laughs> Mm.
What you want get you already eat.
Mm. It's very delicious. Ooh. <coughs>
Careful.
Yeah. Mm.
พอดีพัดมีสมศรีเหลือตอนเจ้า มันกำเจ้มันเจ้ว่าเหลือเราเตอะมันก็เป็นของใหม่นั่นแหละ ก็เลยเอาเฮือนางไปกินกับ เอ่อตำกะหล่ำปมตะกี้เดี๋ยวสมศรีมิกมิกมิกตะกี้นั่นแหละเอออันนี้จะฮือนางกลับบ้านนะเจ้าสมศรีก็แยก น้ำอะไรอย่างเปิ้นห้องอย่างน้ำยำต่างหาก อันนี้แครอทกับแตงกวาดอง ก็คือนางกลับบ้านโดยเจ้า แล้วก็เฮืออะไรอย่างนี้ข้าวมันไก่ไปอีกสองห่อซอสข้าวมันไก่นะเจ้าเฮือนางไปหุงเอาคนเดียว เออ นางก็ถามแหละก็มากับนางมาเผื่อปลาล่านี่แหละนางก็ถามว่าเธอใส่หยังแกงอะไรหยังอะไรหยังนี่ไงพอนางมาดูซอสที่บ้านแล้วเพียงแต่สมศรีไม่ได้ถ่ายคลิปเพื่อพอตอนที่นางเข้าครัวมาเนาะนางก็มาดูว่าสมศรีมีหยังพ่อง มีไอ้หยังเป็นห้องหยังเต้าเจี้ยวเออนางชอบกินเต้าเจี้ยวแฮมะเออ สมศรีเอาเฮือขวดกับเอาจะไปซื้อเองก็ตามใจสมศรีอันตามใจเธอแล้วกัน ฉันจะไปซื้อเองนางบอก ก็เลย นางมาดูเฉยๆแล้วก็ถ่ายรูปว่าสมศรีใจหยังฟองใจ เอ่อเปิ้นห้องอะหยังอะผงชูรสแล้วก็รสดีอะอย่างเงี้ยนะเจ้า แล้วก็อันนี้แต่งดองสมศรีดองตะวานนี่เนาะก็เลยให้นางไปกระปุกหนึ่งแล้วก็แครอทดอง แครอทดองดองตั้งแต่วันนั้นแหละ นี่เจ้า ก็ให้นางไป แล้วก็เฮ้อเปิ้นห่ออย่างอะข้าวมันไก่เนาะผงข้าวมันไก่ไปแหมสองห่อ อันนี้ หัวกะหล่ำปมนั่นแหละเจ้าที่สมศรีซับตะกี้มันนางจะไปกินที่บ้าน อืมแล้วก็น้ำยำ น้ำส้มตำนั่นแหละที่สมศรีเคี่ยวแล้วเนาะสมศรีก็ใส่ถุงให้นางไปเลยเจ้า นางจะกลับบ้านแล้วนางมาแค่นี้แหละ <laughs> บายบาย
Det er altså dejligt at høre, at der er tur i den.
Ja, nu er det
Yeah, salad you can eat tomorrow.
igen. I look forward.
Yeah, you can eat today. You can open. <laughs>
Tak. Hej hej.
Hi hi.
Hej hej.
Hej.